Izakaya を紹介したいと思いますวันนี้ค่ะตองก็อยู่ที่ร้าน Genki Izakaya นะคะ มาในแบบชุดสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปร้านสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างงั้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะいらっしゃいませค่ะ ご飯行きましょうตอนนี้นะคะตองอยู่ที่ร้าน Genki Izakaya นะคะ แล้วก็ตอนนี้อาหารก็เต็มโต๊ะเลยค่ะ เป็นเมนูจากทางร้านเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็นแบบ traditional เลยเป็นแบบสไตล์ Izakaya ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบสไตล์ญี่ปุ่นก็มาลองที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ แล้วเรามาเริ่มกันที่เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ที่เมนูแบบว่าออเดิร์ฟก่อนนี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชีสยากิค่ะ เป็นสูตรของทางร้านเองเลยนะคะ นี่ข้างในจะเป็นชีสแล้วก็มีเบคอนนะคะ นี่หืมรสชาติกลมกล่อมมากจะมีข้างในเป็นชีสนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเบคอนหอมอร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นโอบะเกี๊ยวซ่านะคะ เป็นเกี๊ยวซ่าที่ทางร้านทำเองเลยค่ะ ทั้งไส้ทั้งข้างในมาชิมกันดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เนื้อแป้งนุ่มมากเลยค่ะ กับไส้หอมๆมีหืมแล้วก็มีใบโอบะ แล้วก็น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆอร่อยมากๆเลย ต้องสั่งเพิ่มแล้วล่ะเมนูนี้ เรามาต่อกันที่โฮเลงโซซาลาดะค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสลัดผักโขมราดด้วยเบคอนกรอบๆเนี่ยค่ะ ทอดมาแล้วก็มีโรยด้วยเกลือกับพริกไทยนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงนั้นมาชิมกันค่ะ ผัก ใบ อืม เป็นรสชาติผักโขมนะคะ มีกลิ่นหอมผักโขมกับกลิ่นเบคอน กับเกลือแล้วก็พริกไทยเรียกว่าต้องลองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยที่เมนูไก่ย่างค่ะ อันนี้จะเป็นโตริมิโซยากินะคะ ไก่ที่นี่ก็จะหมักมิโซะแล้วก็เบียร์ด้วยนะคะ จะทำให้เนื้อไก่นุ่ม แล้วก็เข้าเนื้อกับมิโซะค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงขอชิมก่อนนะ อืม มีความเค็มๆหวานๆหน่อย แล้วก็เนื้อไก่จะนุ่มมาก อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อย นี่ค่ะ เราจะเอาหัวไชเท้ามาลงที่น้ำจิ้มนะคะ เราจะมาลองกันที่เมนูเทมปุระนี่ค่ะ นี่กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเน้นๆนะคะ จุ่มลงไปที่น้ำจิ้มเลยนี่ น้ำจิ้ม อื้อหือ นุ่มๆ กับแป้งเทมปุระกรอบๆหอมๆดีอ่ะชอบ อันนี้ค่ะนาสึมิโซอิตาเมะค่ะอันนี้อันนี้จะเป็นมะเขือม่วงนะคะผัดกับมิโซะเป็นเมนูที่ต้องชอบมากเลยถ้าใครชอบกินมะเขือนะคะจะอร่อยมากนี่มะเขือนิ่มๆอืมเนื้อมะเขือนะคะเขาก็จะแบบว่าลวกมาแบบนิ่มกำลังดีผัดกับมิโซะแล้วก็หมูก็จะเข้ากันมากๆค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเมนูโอกุระบุตะบาตะค่ะ เมนูนี้บอกได้เลยนะคะว่าต้องมาสั่งที่นี่เท่านั้นนะคะเป็นกระเจี๊ยบเขียวอันนี้นะคะจะกินแล้วก็ดีกับระบบย่อยของเรา อืม อร่อยมากเลยค่ะก็คือจะเป็น หมูสามชั้นทำกับกระเจี๊ยบเขียวย่างเนยนะคะเข้ากันดีแบบไม่น่าเชื่อ ต่อไปเป็นเมนูเนกิมะเตริยากิค่ะอันนี้จะเป็นไก่ย่างกับต้นหอมนะคะเป็นย่างถ่านค่ะที่นี่จะย่างด้วยถ่านนะคะแล้วก็ราดด้วยซอสเตรินะคะแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงลองขอกินดีกว่าที่หนึ่งประมาณแปดสิบบาทเองค่ะ อืม อืมกลิ่นหอมของต้นหอมกับเนื้อไก่ที่ย่างนุ่มๆกลิ่นมันก็จะละมุน ค่ะต่อไปเป็นยาไซอินากานิค่ะอันนี้นะคะจะเป็นผักรวมนะคะต้มกับน้ำซุปปลาแห้งค่ะอันนี้ขอชิมก่อนนะคะ เนี่ย คือผักนะคะพอเราต้มกับน้ำซุปปลานะคะก็คือแบบว่ารสชาติของน้ำซุปปลาจะแทรกซึมเข้าไปในตัวผักทำให้มีรสชาติที่แบบว่าทำให้ผักมันจะหวานนุ่มๆอร่อยมากๆเลย เรามาต่อกันที่ชิโอกระยำนี่ค่ะ คนไทยเราก็จะเรียกว่าเป็นปลาร้าญี่ปุ่นนะคะอันนี้ก็จะนำเข้าจากทางญี่ปุ่นเลยนะคะเป็นรสชาติที่เราใช้เครื่องสมุนไพรไทยเป็นเครื่องต้มยำรสชาติก็จะเข้ากันดีกับทาง ความเค็มๆของปลาร้าญี่ปุ่นอันนี้ อือหืออร่อยมากรสชาติแซ่บสะใจมากสาวไทยน่าจะชอบเลยค่ะอันนี้ค่ะดีมากเลย มาค่ะเรามาต่อกันด้วยโซบะอิตาเมะนะคะอันนี้จะเป็นเส้นโซบะที่ทางร้านจะเอามาผัดนะคะแล้วก็ใต้จานจะรองไปด้วยผักสลัดค่ะแล้วก็เวลาที่เราจะทานนะคะเราจะต้องราดน้ำส้มอันนี้เป็นสูตรของสูตรเด็ดของทางร้านราดน้ำส้มกับพริกไทยดำนะคะ นี่ต้องราดลงไปเลยเราก็ต้องด้วยราดด้วยพริกไทยดำนะคะอันนี้จะเป็นสูตรเด็ดของเฉพาะทางร้านเกงกิเลยนะคะหาทานที่ไหนไม่ได้เลย อืม เส้นโซบะน้ำน้ำส้มนะคะ แล้วก็เป็นการผัดเป็นกลิ่นที่แบบดีอ่ะ ดีแบบไม่น่าเชื่อ เมนูสุดท้ายนะคะ เป็นเมนูพิเศษของทางร้านนะคะ ก็คือเกงกิอิตาเมะค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ มาชิมกันค่ะ อันนี้มาชิมหน่อย อืม เหมือนเขาผัดแล้วก็เข้าเนื้อค่ะ มีความเค็มๆหวานๆมันๆ อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าสำหรับร้านนี้นะคะ ร้านเกงกิ Izakaya ค่ะ ราคาก็น่ารักน่ารักเบาๆมากเลยค่ะ อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็มี happy hour ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาในช่วง ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ เบียร์สิงห์สองขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับคอ Izakaya ก็อย่าลืมมาร้านนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย